สวัสดีค่ะ วรพัฒน์สอนสศิโรจน์โสพลค่ะ ช่วงสัมภาษณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee ตอนนี้แขกรับเชิญพร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ เขมยดาศิริภาสดำรงค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงครามนะคะ ไม่ทราบปีนี้คุณเจี๊ยบอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ38แล้วค่ะ
38 จริงๆเหรอคะ
ค่ะ
ดูหน้าเหมือน 20 ต้นๆนะ
พอพูดถึงอายุทีไรจะเขินทุกที
<laughs> มีคนเคยชมไหมว่าหน้าเด็กมาก
ค่ะมีบ้างเหมือนกันค่ะ
นะคะ เพราะว่าหน้าตาเด็กมาก
ค่ะ
คุณเจี๊ยบขา เพราะอะไรถึงรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee
เพราะว่าสุขภาพไม่ดี แล้วก็มีเพื่อนแนะนำค่ะ
อ๋อ คุณเจี๊ยบมีปัญหาสุขภาพอะไรอะคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะตั้งแต่จำความได้เลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไล่ยาวนิดนึงเล่าให้ฟังยาวนิดนึงนะคะก็จำความได้เลยเนี่ยก็จะมีธาลัสซีเมีย
ได้เลยได้เลยค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นตั้งแต่เกิดมีหอบ
หอบ
ระบบหายใจ
อืม
ภูมิแพ้
ค่ะ
ภูมิแพ้นี่เป็นเยอะเคยไปตรวจ36เข็มอะค่ะ36 ตุ่มขึ้นมา32
อืม เพื่อหาว่าแพ้อะไรบ้างแพ้ไป32รายการ
ใช่ 32รายการ
แล้วอยู่มาได้ไงคะเนี่ย <laughs> ว่าไม่น่าจะอยู่ได้นะ <laughs> แพ้ทุกสิ่งอย่างนะคะ
ระวังระวังทุกอย่างใช้ชีวิตลำบากมากเหมือนกันใช่ค่ะ
ลำบากมาก นะคะ
แล้วก็ร่างกายจะอ่อนเพลียแล้วก็ผอมอะค่ะ
อืม
ผอมเป็นเด็กคือ เป็นเด็กตัวเล็กแกรนแกรนตัวเตี้ยๆเล็กๆผอมๆไม่สดใส
เออ ค่ะ นั่นคือในอดีตเพราะถ้าเกิ่ดท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะ
ใช
ดูคุณเจี๊ยบตอนนี้นะคะ เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลมากนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่ได้ผอมแกลนเลย
ใช่ค่ะ อ้วนเกินไป
<laughs> คุณเจี๊ยบคะ
ค่ะ
หลังจากที่ได้รู้จักกับ G Arvee นะคะ
ค่ะ
คุณเจี๊ยบทานยังไง
ทานเช้าสองก่อนนอนสอง
วันละ4เม็ดเลย
วันละ 4 เม็ดเพราะว่า ด้วยเป็นเยอะเป็นเยอะกว่าคนอื่น
เป็นหลายโรคด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็คือ เพื่อนที่ทานอยู่ก็แนะนำว่าในช่วงแรกให้ทานแบบนี้
ค่ะ อืม
ค่ะก็ทานอย่างนี้มาเรื่อยๆ ไม่เคยขาดเลย
ที่บอกว่าทานต่อมาเรื่อยๆเนี่ย นานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
สองประมาณ2 ปี2-3 ปี 2 ปีก้ว่าเกือบ3
โอ
ปีแล้วค่ะ
ทานเยอะแล้วก็ทานมานานมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะให้คุณเจี๊ยบนะคะ ไล่เรียงโรคที่เป็นแต่ละโรคนะคะ อย่างละเอียด
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมั่นใจนะคะว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยหลายต่อหลายท่านเนี่ยคงจะประสบปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ มีปัญหาเรื่องโรคแล้วทุกข์อ่ะ อยากจะให้คุณเจี๊ยบแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้เพื่อเป็นวิทยาทาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็อะอย่าง โรคแรกที่คิดว่าหายเร็วหายเร็วที่สุดดีขึ้นเร็วที่สุดเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็หอบ
อืม
คือปกติเนี่ยเดินก็เหนื่อยนิดนิดนึงก็เหนื่อยค่ะมันจะหายใจไม่ออก
อืม
คนที่เป็นหอบมันจะรู้เลยว่าทรมานเราเหมือนเราหายใจแล้วมันหายใจไม่ได้
อืม
ก็ทานปกติก็จะพ่นยาพ่นยานี่คือพกใส่กระเป๋ายาพ่นเนี่ยตลอดเวลาเมื่อก่อน
อืม ยาประจำตัวเลย
เมื่อก่อนเคยพกถังออกซิเจนเล็กๆด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ หลังๆมาพอได้ทาน
ค่ะ
ก็ยังพกยาอยู่ยัง
แต่ไม่ต้องเป็นถังละ
ไม่ละเพราะถัง
แค่เป็นขวดเล็กๆนะคะ
ใช่ เพราะถังนั้นคือตั้งแต่ตอนเด็กๆพอโตก็คือก็รู้จักการควบคุมหายใจอะไรอย่างนี้กินยาทานยาไปเรื่อยๆ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็พ่นยา พอผ่านมา ก็รู้สึกคือพอมันไม่เหนื่อยเราก็ลืมไหมคะเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราก็ไม่ได้พ่น
อืม แปลว่าไม่ต้องพ่นยา
ใช่แล้วมันก็หายไปเองโดย
อืม
จริงๆแค่เดือนสองเดือนเองนะ
นั่นคือที่เริ่มดีขึ้นหลังจากทาน G Arvee
มันไม่ได้นาน ใช่ ใช่นั่นคือเร็วคือเร็ว
นั่นคือ โรคแรกก็คือหอบหืด
ใช่ ดีขึ้นหาย
อ่ะแล้วอาการของโรคที่สองนะคะ
อย่างพวกอ่อนเพลีย
ค่ะ
กินข้าวไม่ได้เหนื่อยอ่อน อ่อนแรง
อืม
ดีขึ้นนอนหลับ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกสดชื่น
อืม
คือปกติเวลาเรานอนใช่ไหมคะเรานอนตื่นกว่าจะเราจะลุกเราจะเหนื่อยมาก
ค่ะ ไม่อยากลุกด้วย
ไม่อยากลุกเราจะรู้สึกเหมือน
ค่ะ
เราอยากนอนต่อ
อืม
แต่หลังจากทาน ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ตื่นแบบตามันใสอะค่ะ
ลุกขึ้นจากเตียงทันที
ใช่
นะคะไม่ขี้เซาละ
ตามันใสไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าง ภูมิแพ้
ภูมิแพ้
อย่างภูมิแพ้นี่ก็เห็นได้ชัดมันก็ค่อย
ที่บอกว่าเป็น32รายการแพ้ถึง32รายการซึ่งเยอะมาก
ๆคืออย่างฝุ่น
ค่ะ
จะไอ
อืมอืม
ไม่รู้คนอื่นแพ้ยังไงแต่ของเจี๊ยบเนี่ยจะไอมากไอจนอาเจียน
ค่ะ ค่ะโอ้ถือว่าหนักมาก
ก็คือ ต้องปิดปิดไว้เลยบางทีปิดนี่ก็ไม่ได้ผ้าขนหนู
อืม
ผ้าขนหนูก็เป็นขน
แพ้ขนอีก
พรมถ้าพื้นเป็นพรม
แพ้อีก
เข้าไม่ได้ หอบขึ้น
เกสรดอกไม้ ไม่ต้องพูดถึง
ตาย
ตายตรงนั้นเลย
<laughs> ค่ะอย่างอาหารการกิน
อาหารทะเลล่ะคะ
อาหารการกินปูนี่ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ปูนี่หายใจไม่ออก
แน่นเลย
แน่นแน่นอันนี้คือปูนี่ไม่เคยได้ทานเลยค่ะสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
กุ้งพื้น
เออ
ไม่เคยคือถ้าลองถ้าจะตั้งใจกินตั้งใจทาน ยาแก้แพ้
เตรียมไว้ล่วงหน้า
กินก่อนเลยก
กินก่อนิเพราะว่าอยากกินอ่ะเออ
นก่อน พอกินเสร็จกินตามเข้าไปอีกเม็ด
อืม
ขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีนอนนอนอยู่ก็คัน ไม่รู้คันอะไรแต่มันจะไม่ได้เป็นเม็ดเม็ดนะคะ
อืม ค่ะ
บวมตัวเป็นแผ่นนะคะ
โอ้
เป็นแผ่นแดงแดงแดงจนที่บ้านสงสารน่ะ
อืม
สงสารว่าโหเป็นขนาดนี้กินยาแก้แพ้ก็ไม่หายบางทีเป็นเยอะไม่ยุบต้องหาหมอ
ค่ะ ค่ะ ภูมิแพ้กี่เดือนถึงดีขึ้นหลังจากทาน G Arvee
ก็ค่อยๆนะคะค่อยๆ ถ้าจนถึง สนิทเอาแบบว่าน้อยเลยเนี่ย
น้อยเลย
6 เดือน
ประมาณ6เดือน
ถือว่าเร็วมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าภูมิแพ้เท่าที่สอนศึกษามาเนี่ยบางคนเป็นทั้งชีวิต
โอ้
ไม่มีหายนะคะ
ไม่หายค่ะ
แค่แบบทุเลาแค่แบบดีขึ้นนะคะแค่แบบดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ก็หลังๆมาก็เลยลองที่รู้ว่าดีขึ้นน่ะ
ค่ะ
เราก็จะลองไงคะจะลองทานอะไรอย่างละหน่อย
สิ่งที่เราไม่เคยทานได้
ใช่
ค่อยๆลองทาน
ลอง
อืม
นิดหน่อย
ค่ะ
นิดหน่อยอ่ะอย่างกุ้ง ตอนนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้สั่งอย่างแรก
สั่งอย่างแรกหลายๆกิโลด้วย
หน่อไม้ใช่ค่ะหน่อไม้หน่อไม้นี่ปกตินี่คือคุณหมอแบบห้ามเลยเด็ดขาด
ค่ะแสลงเลย
ใช่ตอนนี้มีแค่อย่างเดียวที่ยังไม่กล้า
ค่ะ
คือถั่วปักอ้า
กลัวมันเหรอคะ <laughs> กลัวแพ้
เพราะว่าแพ้อยู่แล้วอาการแพ้นี่คือทานแล้วเหมือนคนแพ้ถั่วคือทานแล้วก็เส้นเลือดฝอยในตัวมันจะแตกแล้วมันตาย
อืม โอ้ก็เลยไม่กล้าเสี่ยง
ก็เลยใช่ไม่กล้าเสี่ยง
งั้นไม่เป็นไรเก็บไว้สักอย่างหนึ่ง
<laughs>
<laughs> แต่ที่เหลือเนี่ยตอนเนี้ยทานได้หมดแล้ว
ทานได้ทานได้ก็จะอาการอย่างมันจะมีบางอย่างที่มากก็น้อยลงน้อยลงมาก
นะคะทานได้หมดแล้ว ค่ะตอนนี้ ค่ะสรุปว่าภูมิแพ้ดีขึ้นแล้วตั้งแต่6 เดือนแรก
ดีขึ้น ใช่
ที่รับประทาน
ใช่ค่ะ
แล้วโรคอื่นล่ะคะคุณเจี๊ยบ
อย่างไทรอยด์เป็นพิษ
ถือว่าการโรคนี้หนัก
หนัก
รุนแรง
หนักอันนี้ก็แปลกแปลกแปลกตรงที่ว่า คือเวลาเป็น
ค่ะ
เราจะไม่มีแรงเราคนที่เป็นเนี่ยจะรู้ทานเยอะหิว
อืม
หิวระบบเผาผลาญดีมากกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
อยากได้มั่งจัง <laughs> อยากได้มั่งจัง
เป็นอย่างนี้ดีแล้วค่ะ แล้วก็
<laughs>
เราก็รู้สึกคือมันไม่สดชื่นนะคะมันไม่สดใสตัวก็จะดำๆคล้ำๆเหมือนผิวเราเหี่ยวๆตลอดเวลา
ค่ะ อืมค่ะ
ซีดๆหลายอย่างไม่มีน้ำมีนวลเลย
อืมไม่มีน้ำมีนวล ค่ะ
แล้วก็ มันดีขึ้นนะคะมันก็มีแรงอ่ะมันก็มีน้ำมีนวลมันไม่เวียนหัว
อืม
มันหลายอย่างจากอาการที่เป็น
แปลว่าน้ำหนักต้องเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นมากค่ะ
ใช่ไหมคะ
ปกติเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเจ็บตัวเล็ก
อืม
ตัวเล็กหนักหนัก39
น้อยมาก
น้อยมากค่ะเดิน
ค่ะ
เดิน
ลมจะปลิวแล้วค่ะ
<chuckles>
<laughs> แล้วหลังจากรับประทาน G Arvee เนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นกี่กิโลอะคะ
มันค่อยๆเพิ่มนะคะ
อืม
ก็ค่อยๆเพิ่มทีแรกก็ไม่ได้สังเกตตัวเองมาสังเกตตัวเองเอาตอนที่
ค่ะ
รู้สึกกังวลว่าคือเสื้อผ้าเรารู้ว่าเสื้อผ้าเราใส่ไม่ได้
เออมันครับ
ก็มาคิดก็มาคิดก็มาคิดดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมเราเสื้อผ้าเราถึงใส่ไม่ได้
เออ อืม
ก็เลยมาคิดว่า โอ้ สงสัยไทรอยด์เราจะดีขึ้น
อืมระบบเผาผลาญดีขึ้น
ระบบเผาผลาญเราปกติแล้ว
ค่ะ
คิดแบบนี้เพราะตอนนั้นน้ำหนัก49แล้วค่ะ
จาก39ขึ้นมา49 10กิโล
49 ใช่ค่ะ
แปลว่าโรคไทรอยด์ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
ดีขึ้นนะคะ
ใช่ไหมคะ
คือระบบเผาผลาญดีขึ้น
ต้องดีขึ้น
หน้าตาก็สดใสขึ้น
คุณเจี๊ยบทานยาไหมคะ ต้องเป็นคนไข้ที่เกเรแน่นอนถ้าอย่างเงี้ย
สมมติถึงเวลาจะนัดเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ก็อีก
สักหน่อย
หนึ่งอาทิตย์อีก 2 วันจะตรวจเลือด
เอ่อ สักหน่อย
ก็ซะหน่อยอย่างนั้นนะคะ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่อันนี้เก็บไว้เพราะว่าเป็นไว้เล่าอันดับสุดท้ายเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างธาลัสซีเมีย
อืม
มันไม่หาย
ใช
ใครๆก็จะรู้ว่าเป็นโรคที่
่ ไม่หาย
รักษาไม่หายรอวันตาย
แค่กินยาประทัง
ใช่
อืม
เราจะเป็นรุนแรงเป็นเยอะซีด
ค่ะ อืม
เป็นมาก
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นหลายโรค
อืม
โรคเนี้ยเวลาพอตัวเองเป็นมันก็เลยเหมือนมีอาการแต่ละอย่างมากกว่าคนอื่นคูณเข้าไป
ค่ะ ใช่เพราะว่าเป็นหลายโรค
แล้วหมอก็รักษามาแต่เด็ก
อืม
รักษามาแต่เล็กแต่น้อยกินยามาตลอด
อืม
ก็ คือเหมือนประคองอะค่ะประคองอาการไปเรื่อยๆ
อืม
จนเมื่อประมาณ 2 ปีถ้าถึงตอนนี้ประมาณ
ค่ะ
ตรวจ
ค่ะ
ก็คุณหมอที่แรกรักษาที่เปาโลก่อน
ค่ะ
รักษาที่เปาโลคุณหมอที่เปาโลส่งไปหาคุณหมอโลหิตวิทยาที่เก่งมาก
อืมค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
ค่ะ
ก็รักษาต่อ ก็ให้ยา
ค่ะ
แล้วก็นัดทุก2 เดือน
อืมเพื่อตรวจ
ใช่ก็รักษามาเรื่อยๆหมอนัดจนเป็นเรื่องปกติไปทานยารับยามาถุงเท่านี้
ค่ะ อืม
เยอะมาก
เหมือนไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่เลยนะ <chuckles> ไปทุก2 เดือน
อ๋อแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือร่างกายไม่ผลิตเม็ดเลือด
ค่ะ อืม
ร่างกายผลิตเลือดเองไม่ได้ต้องทานฮอร์โมนเพศชายไปกระตุ้นไขกระดูก
เพื่อให้ผลิตเม็ดเลือดอ๋อค่ะ
ใช่ คือเป็นเยอะมาก
ค่ะ
จนคุณหมอก็บอกอ่ะไหนลองดูซิ
ค่ะ
ไหนลองดูซิมาตรวจเลือด
อืม
ตรวจเจาะไขกระดูกตรวจซะหน่อยว่าเป็นว่าดีขึ้นหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นแบบไหน ก็เจาะไป
ค่ะ
เจาะไขกระดูกคุณหมอก็นัดมาฟังผล
อืม
ก็ธรรมดาก็เราก็เฉยๆเพราะว่า
ก็คิดว่าเป็นอยู่แล้ว
ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณหมอก็ดูผลแล้วก็ คือดูอยู่แล้วก็คุณหมอก็ตกใจเองว่าเอ้า
เอ้า
ทำไมเป็นซีดอ่ะทำไมเป็นแค่ซีด
แล้วโรคธาลัสซีเมียที่ตรวจมาตลอดไปไหน
ใช่คุณหมอคิดว่าผลไม่เสถียรใช่ตรวจผิด
ผิด อ่าตรวจผิดหรือเปล่า
ใช่ ก็เลยเจาะใหม่
ตรวจใหม่อีกรอบหนึ่ง
เจาะไขกระดูกใหม่ถ้าคนเคย้เจาะไขกระดูกจะรู้ว่า
โอ เจ็บไหมคะ
มาก
สอนไม่เคยเจาะแต่น่าจะเจ็บมาก
มากค่ะมาก
ค่ะ
ก็เจาะไขกระดูกครั้งที่สองอีก
ค่ะ
ก็นัดอีกรออีกฟังผลอีกสรุปเจาะอยู่4 ครั้ง
ผลก็คือเหมือนเดิม
ใช้เวลาในการตรวจ1 ปี
โอ้
เพื่อยืนยันเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่รักษามา 20 ปี 30 ปี
อืม
แล้วอยู่ดีๆคุณหาย
ตรวจไม่เจอ
ไม่เจอ
โรงพยาบาลเดิมคุณหมอคนเดิม
คุณหมอคนเดิม
อืมเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
ใช่ค่ะเคสจากเปาโลส่งไปเนี่ยใบทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยว่าส่งไปสาเหตุจากโรคธาลัสซีเมีย
อืมส่งไปรักษาต่อที่ภูมิพล
ใช่
นะคะ
จนก็เลยขอคุณหมอว่าให้คุณหมอช่วยออกใบมาให้หน่อย
อืม
ว่าไม่ได้เป็นธาลัสซีเมียแล้วจริงๆคุณหมอก็ออกให้เขียนให้
ค่ะ อืม
แล้วทุกวันนี้คือจากปกติทำประกันชีวิตไม่ได้ ตอนนี้ก็ทำได้แล้ว
ดีใจไหมคะคุณเจี๊ยบ
ใช่ค่ะด้วยแค่ใบนี้ใบเดียว
เหมือนได้เกิดใหม่เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
เราเห็นเมื่อกี้แอบกระซิบว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากอีกหนึ่งอย่างที่ได้เพิ่มขึ้นมาหลังจากทาน G Arvee
อีกหนึ่งอย่างนี่คือเพิ่งพอดีเพิ่งได้ทราบด้วยเพิ่งได้ทราบเพราะว่าคุณหมอเพิ่งนัดที่ผ่านมาไม่
ค่ะ ค่ะ
กี่วันมานี้เองคือปกติเราก็ตรวจเครื่องเดิม
อืม
ก่อนเวลาเราหาหมอเราจะมีชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงความดัน
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็คือเครื่องเดิมๆที่เราไปอยู่ทุกครั้งทุกเดือนทุกเดือน
อืม คือแทบจะหลับตาว่าทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ธรรมดาก็พยาบาลก็มาจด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 ไปเสร็จเรียบร้อยพอถึงคุณหมอคุณหมอบอกเอ้า
ค่ะ
นี่เธออายุเท่าไหร่เนี่ย เธอสูง
คำถามแรกที่หมอถาม
ใช่บอก ก็รู้ว่าคุณหมอไม่ได้ถามจริงหรอก
เออเออ
คุณหมอคงอาจจะอาการนู่นนี่ดีขึ้น
ค่ะค่ะ
ก็เลยคงดีใจอะไรอีกของคุณหมอ
เออ
คุณหมอบอกนี่เธออายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมเธอสูงขึ้นเหรอ
อืม เราก็งงอะนะคะเพราะไม่เคยวัดเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ ใช่พอมาดูก็คุณหมอก็พลิกเคสไปมัน150อ่ะอันเดิมเดิมใช่150
อันเดิม
150พอมาอันนี้มัน
อืม ก็คือเทียบผลครั้งที่ผ่านมา
153 ใช่
เพิ่มมา3เซนติเมตรเหรอคะคุณเจี๊ยบ
3 เซน
แปลว่าตั้งแต่ทาน G Arvee มาเนี่ยเกือบ2ปีก็ไม่ได้สังเกตว่าความสูงที่เพิ่มขึ้นมา3เซนเนี่ยเพิ่มตั้งแต่ตอนไหน
ใช่ค่ะใช่
จนหมอมาตรวจแล้วถึงได้เห็นจากผล
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็วัดส่วนสูงปกติเพราะคุณหมอเวลาดูเนี่ย คือด้วยจะเป็นหลายหลายอย่าง
หลายอย่างค่ะ
คุณหมอก็จะต้องดูทุกอย่างอย่างละเอียด
ค่ะ
ก็เพิ่มขึ้นมา3 เซน
โอ้โห นี่
ดีใจมาก
ดีใจค่ะดีใจมากๆซึ่งโดยปกติเท่าที่เราเรียนมานะคะเด็กนะคะผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่อายุน่าจะไม่เกิน23ถึง25เนี่ยความสูงจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นมาได้แล้วแต่เคสคุณเจี๊ยบเนี่ยเป็นเคสพิเศษ
ก็ถ้าคน ใช่ค่ะ
38ขออนุญาตยืนยันอายุหน่อยค่ะ
38ค่ะ
38ครบถ้วนบริบูรณ์
ใช่
ความสูงเพิ่มขึ้น3 เซนติเมตรนะคะจากการรับประทาน
ใช่ค่ะใช่ ใช่
G Arvee นะคะสุดยอดมาก
ใช่ คือ ไม่ได้คาดหวังด้วยตรงนี้
ใช่ค่ะเราอยากให้โรคที่เราเป็นดีขึ้นแค่นั้นเอง
ไม่ได้คาดหวัง ใช่ค่ะ
นะคะตัวสอนเองฟังแล้วยังตื่นเต้นยังรู้สึกแบบดีใจแทนคุณเจี๊ยบอะค่ะคุณเจี๊ยบค่ะช่วงสุดท้ายคุณเจี๊ยบฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ตื่นเต้นค่ะ ค่ะ
G Arvee กล่องนี้ให้กับผู้ฟังผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะอยากให้ ทุกท่านได้ลองทานอาจจะไม่ต้องเชื่อเจี๊ยบทั้งหมด นะคะต้องลองทานได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
คนที่ไม่สบายคนที่ป่วยเนี่ยจะรู้ว่าต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานแค่ไหนเวลาตื่นแล้วเราไม่มีแรงที่จะดำเนินที่เราดำเนินต่อไปที่เราจะยิ้มเราไม่มีแรง แต่ถ้าเกิดมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีอาหารเสริม ช่วยเราได้ เราแค่ลองนะคะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูแล้วจะรู้ว่า เรายิ้มได้กับทุกวันเรามีความสุขได้กับทุกวันจริงๆค่ะ
ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากค่ะนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ออกมาจากหัวใจของคุณเจี๊ยบนะคะเป็นใครก็ต้องดีใจแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าโรคที่เราเป็นเนี่ยนะคะเยอะมากแล้วก็แต่ละโรคเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ20กว่าปีที่คุณเจี๊ยบทุกข์ทรมานแล้วตอนนี้ทุกๆโรคนะคะดีขึ้นตามลำดับนะคะจนแทบไม่ต้องทานยาของหมอเลยนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่สอนดีใจกับคุณเจี๊ยบมากที่สุดก็คือความสูงที่เพิ่มขึ้นมาถึง3เซนติเมตรนะคะวรภัสสร สศิโรจน์โสพลนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญมากๆนะคะที่มาร่วมแบ่งปันแล้วก็ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะทุกอย่างต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองค่ะวันนี้เราสองคนต้องจากลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ